ขออนุญาตที่จะไปกระทู้ถัดไปครับ ขอเรียนเชิญคุณธานินทร์กิตยานุรักษ์จากหอการค้าจังหวัดเพชรบุรีเชิญครับ
ประชากรส่วนใหญ่ของไทยมีอาชีพเกษตรกรนะและในขณะนี้ยังคงต้องอาศัยความช่วยเหลือจากภาครัฐในด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องของรายได้ หากจะทำให้เกษตรกรเข้มแข็งไม่ต้องพึ่งพาเงินช่วยเหลือจากภาครัฐนะและมีความยั่งยืนในเรื่องของรายได้ ควรจะดำเนินการอย่างไร และจะสามารถยกระดับเกษตรกรให้ดีขึ้นได้หรือไม่
อาจารย์ล้อมครับ เกษตรกรจะเข้มแข็งอย่างยั่งยืนไม่ต้องง้อรัฐทำยังไงดีครับ
มันก็มีอยู่หลายคนนะเท่าที่ผมศึกษานะครับ อย่างทางอีสานก็มีอยู่หลายคนที่เขาเข้มแข็งอ่ะไม่ง้อรัฐเลย
อืม ครับ
นะอย่างหลวงพ่อนานหรือใครต่อใครทางนั้นนะมาหาอยู่
มาอยู่ไปแล้วไม่อยู่แล้วตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
หลายคนเนี่ย ไม่อยู่แล้วตอนนี้ไปแล้วนะหรือว่าท่านชุบทางใต้ที่ไปแล้วเหมือนกันนะ
ครูชบครับ
ก็อยู่ได้เข้มแข็งด้วย ทีนี้มันสำคัญอยู่ตรงที่ว่า รัฐบาลเนี่ยในสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยสมัยผมเด็กๆเนี่ยเวลาทำนาเนี่ยผมทำนาไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยอยู่ได้นะ
ครับ
ที่อยู่มารัฐบาลเขา แจกปุ๋ยฟรีนะครับว่าอเมริกันมันช่วยเหลือแจกปุ๋ยฟรีให้ทำนาน่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอแจกปุ๋ยฟรีต่อมานี่เดี๋ยวนี้มันฟรีที่ไหนอ่ะมันขายอ่ะ
ครับ
มันยั่วจนกระทั่ง ข้าวเมืองไทยเนี่ย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยแล้วมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันทำให้นิสัยข้าวเราเสี
เสียนิสัยเลย
ยนิสัยเลย
โอ้ข้าวเสียนิสัยโอ้เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยนะ
ทีนี้พอข้าวมันเปลี่ยนไปเสียแล้วอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ปุ๋ยมันอยู่ไม่ได้
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปัญหามันก็ถึงมีเกษตรที่ใช้เคมีนั่นแหละกูตัวสร้างปัญหาให้บ้านเมืองอีกตัวหนึ่ง
อืม
เมื่อก่อนเวลาคุณมา มหาวิทยาลัยอย่างนี้นะ สองข้างทางนะ เป็นคลองนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ถึงหน้าแล้งเนี่ย คนจะมาจับปลาอยู่เป็นแถวเลย
ครับ
นะเราจะพูดกันเล่นๆว่าลาวลงเพราะว่าทางหนองปรงอะไรเขามาจับเก่งพวกนี้จับปลาเก่งเดี๋ยวนี้จะไปจับที่ไหนมันตายหมดเพราะปุ๋ยอินทรีย์ไม่ใช่ปุ๋ยเพราะปุ๋ยเคมี
อืม อืม ครับ
ปุ๋ยเคมีมันทำจนหมดเลยเมื่อก่อนในนาข้าวเรายังมีปลากินด้วยมันช่วยประหยัดอะไรต่ออะไรเยอะอย่างน้อยก็ทำปลาเจ้าปลาราวไว้ ก็ทำกะปิน้ำปลาแล้วแต่ มันช่วยลดรายจ่ายอะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่อย่างนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปซื้อในทุนหมดอ่ะมันซื้อทุกอย่างแม้แต่น้ำพริกตำเองไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องไปซื้อแล้วมันใส่อะไรมามั่งเราก็ไม่รู้
อืม อืม ครับ ครับ
นี่คือตัวปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เกษตรกรยั่งยืนมันทำได้ขอให้มีความรู้แล้วขอให้คิดเถอะไปดูตัวอย่างที่ดีๆอย่าเชื่อรัฐบาลมากนักเพราะรัฐบาลเนี่ยอย่าไปเชื่อแล้วเดี๋ยวพัง
อืม อืม โอ้ เอางั้นเลยนะ
อ้าวก็ทุกเรื่องแหละ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสปชจิตครับ
ครับจริงๆเกษตรกรเนี่ยอย่างที่รัฐบาลหลายรัฐบาลเขาอ้างเป็นกระดูกสันหลังของประเทศนะฮะแล้วก็พยายามที่จะผลักดันให้มีโครงการต่างๆจริงๆแล้วต้องถามกลับไปว่ามันเพื่อประโยชน์ของเกษตรกรจริงหรือนะฮะ
อืม
อย่างกรณีของจำนำข้าวที่ผ่านมาเราก็รู้กันว่าตัวเลขเสียหายมันตั้ง 7-8 แสนล้าน
ครับ
ของจริงอาจจะมากกว่านี้ตั้งเยอะก็ได้นะไม่มีใครรู้ ผมก็เรียนว่าวิธีการถ้ารัฐมาช่วยเมื่อไหร่เนี่ย กิจการนั้นมันระเนระนาดเลยครับ
ตกลงมาช่วยหรือมาซ้ำเกษตรกร
เพราะ มันจะมาซ้ำมากกว่าเพราะมันซ้ำยังไงซ้ำแม้กระทั่งธุรกิจก็อยู่ไม่ได้ฮะ
อืม ครับ
เพราะการใดก็ตามที่รัฐเข้ามายุ่งเนี่ยโดยเฉพาะจะเห็นว่ารัฐออกกฎหมายแปลงๆหลายเรื่องอย่างพระราชบัญญัติแข่งขันทางการค้า 2542 เนี่ยนะเอามา 16 ปีแล้วนะครับแต่ไปเขียนไว้ในมาตรา 4 บอกว่ายกเว้นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นรัฐวิสาหกิจอย่างปตท.เนี่ยไม่เข้าข่ายอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นไอ้ถามว่าแล้วคนที่เขาอยู่ในวงการจะแข่งยังไงถ้ามาพูดถึงเรื่องเกษตรเนี่ยเกษตรสมมติว่าในกรณีที่ลงสีเนี่ยมันก็มี2ประเภทนะประเภทที่โกงก็มีนะแล้วที่ดีๆเขาก็มีแต่อยู่ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
อืม
แล้วต้องเรียนให้ทราบว่าเกษตรกรจริงๆของเราประมาณ17ล้านคน แล้วที่เป็นเกษตรกรชาวนาจริงประมาณสัก12ล้านคนจนจริงๆเนี่ยประมาณ 2-3 ล้านคนที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วเกษตรกรของเราเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่เพาะปลูกเนี่ย71ล้านไร่โดยประมาณตัวเลขกลมๆ44ล้านไร่ 43.9 หรือ 43.8 ประมาณ 44เนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะหมายความว่าน้ำเข้าถึง ทำนาได้ดีส่วนอีก27ล้านไร่เนี่ยน้ำเข้าไม่ถึงแล้วถ้าทำชลประทานก็เข้าไม่ถึงทำนาได้ลำบากไอ้ที่เฉลี่ยออกมาของเราเนี่ยเกษตรกรต่อปีมีรายได้เท่าไหร่รู้ไหมฮะ271 บาทต่อไร่ต่อคนต่อปีท่านคิดดูแล้วกันมันจะรอดได้ยังไงนะแต่มันมีไอ้27ล้านไร่ไปหารเฉลี่ยด้วยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้การบริหารจัดการพื้นที่เป็นเรื่องต้นที่จะต้องทำบริหารจัดการพื้นที่44ล้านไร่นี่แหละให้มันเกิดประโยชน์พื้นที่บางพื้นที่อาจจะแค่100ไร่นะที่ไปปลูกข้าวสังหยดกิโลละ120ไรเบอรี่กิโลละ100เทียบเป็นข้าวเปลือกออกมาเนี่ยเกวียนหนึ่งตั้งหลายหมื่นนะ 2-3 หมื่นบาทขึ้นไปอาจจะถึง 4-5 หมื่นด้วยซ้ำไปแต่เราก็ไปปลูกข้าวเพื่อการส่งออกเพราะต้องการเป็นแชมป์ในการส่งออกถามว่าเป็นที่หนึ่งในการส่งออกแล้วชาวนายังจนเนี่ยใช่หรือไม่ใช่เราอยากได้อย่างนั้นเหรือ
อืม ครับ
ทำไมต้องเป็นที่หนึ่งนะไม่เป็นที่หนึ่งก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะดูแล้วข้อมูลของ USDA สั้นๆเนี่ยนะพื้นที่เก็บเกี่ยวข้าวของโลกเนี่ย981ล้านไร่เท่านั้นเองนะครับ 90% อยู่ในเอเชียนะ 90% ของพื้นที่เพาะปลูกในเอเชียนะอินเดียเนี่ยปลูกข้าวเบอร์หนึ่งของโลกนะพื้นที่เก็บเกี่ยว 266.68 ล้านไร่นะรองลงมาคือจีน 186 อินโดนีเซีย 75 ประเทศไทย 71 นะเพราะนั้นก็ไล่ลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ข้าวเนี่ยนะ 376.93 ล้านตันข้าวสารนะต่อมาก็เพิ่มเป็น 453.22 ล้านตันของเราเนี่ยจากข้าวนาปีประมาณ 18 นาปังอีกประมาณสัก 6 ตอนหลังนี่เพิ่มทั้งนาปีนาปัง30ประมาณ 33 ล้านตันข้าวเปลือกนะและไอ้ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพิ่มมาจากข้าวพม่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ข้าวลาวหรือเปล่าก็ไม่รู้พอประกันราคาจำนำปั๊บเนี่ยโอ้โหมากันใหญ่เลยนะ
อืม อืม
เพราะนั้นในโลกนี้เนี่ย คือรัฐกับเอกชนกับชาวเกษตรกรต้องไปด้วยกันนะเพราะบางทีมันเพลี่ยงพล้ำขึ้นมารัฐก็มาช่วยแต่ไม่ได้ช่วยในลักษณะที่ว่าจำนำอะไรที่จะเป็นช่องทางในการโกงเนี่ยนะฮะหลักของโลกนี้อย่างในอเมริกาเป็นตัวอย่างทำมาเกือบ100
ครับ
ปีเขาใช้ประกัน
อืม
มันมีหลักการยังไงมันมีหลักการว่าเกษตรกรได้ประโยชน์สูงสุดรัฐเสียหายน้อยที่สุดไม่ไปยุ่งกับ demand supply ปล่อย demand supply มาทำไป
อืม
แล้วเขาทำกันยังไงเขาทำก็คือมี target price มีเป้าหมายว่าราคาสมมติตันละหมื่น ราคาตลาดได้ 8,000 รัฐจ่ายส่วนต่าง 2,000 นะครับ
อืมอืม
รัฐจ่ายส่วนต่าง 2,000 ในข้อที่ 2 ก็คือต้องมีการซื้อขายจริงนะมันต้องเอาข้าวไปขายโรงสีแล้วออกบิลมาเก็บส่วนต่าง
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยบางรัฐบาลเนี่ยคือไม่มีการซื้อขายจริงนะมันก็เลยยุ่งตรงเนี้ยไปบอกว่าอาจจะล้อมมีกี่ไร่มี
อืม
20 ไร่ขอเติมไปอีก30นะแล้วเอาไปตันละ
อืม
1,500 อย่างเงี้ยนะโดยไม่ต้องมีข้าวแล้วก็เอาตัวนั้นมาเสนอแล้วก็เอาตังไปแล้วประการที่ 3 ต้องมีเวลาไม่ใช่ประกันกันตลอดชาตินะ
อืม
เวลาที่ออกถ้าเป็นธันวาจนถึงเมษาแล้วก็จบเพื่อพยุงราคาในช่วงนั้นเขาก็ทำกันอย่างนี้อเมริกาเขาก็ทำสำเร็จนะครับคือใช้ในบางช่วงบางจังหวะนะถ้าข้าวดีเขาลดพื้นที่โดยซ้ำกันในปีหน้าแต่ของเราเนี่ยปีนี้ราคาดีปีหน้าเพิ่มมันก็ราคาตกสิครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่บริหารจัดการแล้วชาวไร่ที่ชาวนาที่มีนาเนี่ยประมาณสัก 4-5 ไร่เนี่ยเอากลับมาทำ1ไร่100,000นะ1 ไร่100,000เนี่ยทำนา1ไร่ใน100,000เกิน100,000จริงๆฮะพิสูจน์แล้วนะทำยังไงมันตรงกลางเนี่ยปลูกข้าวหอมนิลเนี่ยนะแล้วก็ขุดคูเนี่ยเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรไปแล้วไอ้ตัวคะนาเนี่ย3
อืม ครับ อืม
เมตรเนี่ยปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะโดยเฉพาะหน้ากินเจเนี่ยผักบุ้งเนี่ยกิโลตั้ง
ครับ
70-80 นะ
อืม
ลงทุน15 วันก็ออกมาแล้วเพราะนั้นมันได้เกินแสนที่เราทดสอบที่ขอนแก่นเนี่ย270,000นะเพราะนั้นชาวนาที่เป็นเกษตรกรรายย่อยก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปชาวนารายใหญ่ก็รวมสิครับรวมแปลง50
อืม
ไร่ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร50 ไร่มาจากอะไรมาจากเครื่องจักรนะเครื่องจักรที่มันทำงานได้1วัน50
ครับ
ไร่
อืม
เพราะว่าต่อไปเนี่ยคนมันขาดจะเห็นว่าตัวเลขสัมมโนประชากร 2553 เนี่ยเด็กของเราเนี่ยอายุ0-4 ขวบหายไป 900,000 กว่าคนครับ
อืม
เพราะนั้นแรงงานในอนาคตข้างหน้ามันขาดและไอ้เกษตรกรเนี่ยยังเป็นเสาหลักเพราะอะไรเพราะโลกเนี่ยพลเมืองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรที่ขาดนะครับอาหาร
ครับ อืม
จีนตอนนี้นะครับขนาดพื้นที่เพาะปลูกเขา 186.38 ละไร่นี่นะครับแล้วผลิตข้าวได้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยได้ 137 ล้านตันข้าวสารไม่พอกินนะ
อืม
สั่งข้าวอยู่ 5 ล้านตัน แต่ว่าไปถามเขาทีไรเนี่ยเขาจะปฏิเสธว่าไม่ต้องนำเข้าข้าวเขาผลิตได้เยอะแต่จริงๆมันแอบซื้อข้าวเราตั้งนานแล้ว 5 ล้านตัน เพราะนั้นคิดแค่นี้ก็รวยแล้วนะเพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยผมคิดว่าเราไปปลูกข้าวเพื่อให้คนกลุ่มเดียวรวยนะอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยแต่ถ้าเราคิดถึงชาวนาเป็นตัวตั้งนะครับไม่ได้เอาที่หนึ่งมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
ผมคิดว่าเกษตรกรยังไปได้ แล้วมีโอกาสสูงฮะในการที่เกษตรกรเนี่ยทำเรื่องอาหารการกินตรงนี้เพื่อจะเลี้ยงโลกเนี่ยนะมันเป็นไปได้ในเนเธอร์แลนด์เนี่ยพื้นที่นิดเดียวแต่เขามี Food Valley เรามี Silicon Valley เนเธอร์แลนด์มี Food Valley แต่เมืองไทยเนี่ยทุกอย่างพร้อมหมดแต่ Food Valley ไม่เกิด
ครับ
ที่ไม่เกิดก็ต้องตั้งคำถามว่ามันเพราะอะไร
อืม
เพราะหลายบางคนอาจจะไม่อยากให้เกิดนะเพราะว่ามันมีประโยชน์จากไอ้สิ่งที่เป็นนโยบายรัฐบาล
ครับ
เพราะนั้นผมถึงบอกว่าเกษตรกรยังมีโอกาสอีกเยอะ ถ้าบริหารให้ดีทำให้ดี เราไม่มีวันจนนะเพราะคนมันยังขาดอาหาร
จริงๆเห็นด้วยกับเรื่องของการทำโซนนิ่งนะครับทำโซนนิ่งแต่ว่าเรื่องของการทำโซนนิ่งเนี่ยคุยกันมาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่เดินหน้าไปถึงไหนสักทีหนึ่งนะครับการโซนนิ่งเนี่ยในหนึ่งจังหวัดเนี่ยผมก็อยากให้มันมีความหลากหลายพอสมควรนะครับแต่ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยโซนนิ่งของเพชรบุรีมีแต่ข้าว นะครับซึ่งในพื้นที่สูงอย่างเช่นหนองยาป้องแก่งกระจานเนี่ยฮะ ก็น่าจะทำเป็นโซนนิ่งในพืชอื่นได้
ครับ
นะครับแล้วในลักษณะของการทำโซนนิ่งเนี่ยอยากให้มีลักษณะที่มันครบวงจรด้วยนะครับเราทำโซนนิ่งเฉพาะเรื่องปลูกแต่การแปรรูปนะครับการที่จะ ทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเนี่ยในการรองรับของการเพาะปลูกเนี่ยไม่มีเลย
อืม
นะครับพอไม่มีเลยแล้วก็เกษตรกรก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
ตอนนี้ เกษตรกร ที่ ปลูกพืชรอบเร็ว นะครับเราได้ถูก เอกชนหรือเจ้าสัวได้ยึดพันธุ์พืชของเราไปหมดแล้ว อันนี้อยากจะถามไปยังรัฐบาลว่าท่านจะคืนพันธุ์พืช เหล่านี้ให้พวกเราได้หรือไม่นะครับเพราะว่า
อืมอืม
ตอนนี้นับเม็ดขายกันแล้วนะครับ
ในแง่การผลิตนะครับผมว่าเราต้องเน้นเรื่องการใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เน้นเกษตรอินทรีย์ให้มากๆครับเพราะว่าเท่าที่เราทราบใครๆก็ทราบดีครับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันลดต้นทุนลงเยอะจริงผลผลิตมันอาจจะได้น้อยลงมาหน่อยนึงแต่ต้นทุนที่มันลดลงมาเยอะมันทำให้เหลือกำไรเยอะนั่นในแง่การผลิตนะครับแล้วผลที่มันจะได้เป็นวงจรต่อไปในอนาคตก็คือ
อืม
พอเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้ระบบเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยผมบ้านผมก็เคยทำนานะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมเองมีที่อยู่ 2-3 ตารางวาผมปลูกต้นไม้อะไรก็ได้ใส่ไปใส่ไปพริกมะเขือหรือว่าอะไรมันก็ขึ้นเองมันก็กินได้แล้วก็กินได้ความสะดวกใจเพราะว่าผมถือว่าผมปลูกอินทรีย์ตลอดนะครับและจากชีวิตที่เคยอยู่ในท้องไร่ท้องนาผมรู้ว่าระบบอินทรีย์แบบนี้มันทำให้เกิดผลผลิตอื่นๆมาอีกมันจะมีปลาไหลมีกบมี เขียดมีปลาช่อนมีปลาดุกมาให้เรากินกันอีกเยอะแยะเดี๋ยวนี้ในท้องนาไม่มีอะไรเลยนะครับ พระเทพท่านร้องเพลงว่าเมื่อเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำๆกบมันก็ร้องงึมงำเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอกครับเราก็ทราบกันดีก็เพราะว่าระบบของยาฆ่าแมลงระบบของยาฆ่าศัตรูพืชเนี่ยมันทำลายหมด
อืม ครับ
ต้องเก็บภาษีพวกยาฆ่าศัตรูพืชสารพิษพวกนี้ให้แพงๆด้วยครับทราบว่าทุกวันนี้ราชการมีแต่จะไปส่งเสริมมันเพราะว่าได้เงินเพิ่มอีกเป็นพิเศษจาก
โอ้ อืม
สิ่งเหล่านี้แล้วมันก็ทำลายประเทศไทยทั้งประเทศเลยพวกเรากินข้าวกันอยู่ทุกวันเนี่ยข้าวใส่ยาพิษทุกวันแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้อย่างสุดท้ายก็คือต้องส่งเสริมค่านิยมด้วยครับค่านิยมในการบริโภค สินค้าการเกษตรที่มาจากอินทรีย์
ครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมใคร่อยากให้เกิดขึ้นคือความรับผิดชอบต่อนโยบายของรัฐบาลที่ผิดพลาดนะครับเช่น
อืม
เวลานี้ยางราคาตกใครก็ทราบดีทุกคนไปโทษโน่นโทษนี่ไม่โทษว่ากล้ายางมียุคหนึ่งที่มีการสนับสนุนให้ปลูกยางอย่างมโหฬารในประเทศไทยนะครับ
อืม
กระทรวงเกษตรอีกอะ
มีข่าวเรื่องทุจริตกล้ายางซึ่ง รายละเอียดผมไม่ทราบนะครับ
ครับ
ถ้าเรา จัดการ ให้ผู้ที่ออก
นโยบาย
นโยบายเหล่านี้ได้รับโทษ ในการทุจริต ผมว่า ทุกรัฐบาลจะต้องระมัดระวังในการ ดำเนินการนโยบาย
ครับ
เพราะว่า ถ้าเขาจะทำให้ดีทำได้แน่นอน
ครับ
โดยถ้าไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับผมว่าเมืองไทยไปได้อย่าง ไม่มีขีดจำกัดครับ
มีชาวนาหลายคนมาปรึกษากับผมว่าครู อีก10 ปีไม่มีคนทำนาแทนผม เป็นโอกาสที่ชาวนาเริ่มน้ำตาตก ลูกก็ไม่เอา เมียก็บอกว่าพี่ ไม่เป็นนาละพอไปแล้วก็หน้ามันดำเดี๋ยวนี้เมียก็ไม่ออก เหลือผัวคนเดียวที่ไปทำ
อืม
แต่ว่าการทำนาด้วยนี้มันก็ทำด้วยความสะดวกสบายใช้รถใช้แต่ว่าไม่มีคนทำสิ่งที่เรากังวลมากเด็กรุ่นใหม่จะไม่ทำนาทำไร่
ครับ
เลือกอาชีพอื่นแล้วก็นาจะค้างเติ่งอยู่ขณะนี้แม้ก็บ้านผมเนี่ยอาชีพต้นตาล โดเดแล้วตอนนี้เหลือขึ้นอยู่แค่2 คน
ก็ผมคิดว่าเกษตรนะฮะพืชเกษตรของประเทศไทยเราเนี่ย รัฐบาลจะช่วยได้อย่างยิ่งก็คือการส่งออก
อืม
เกษตรกรของไทยมีความรู้มีความสามารถ
ครับ
แทบไม่ต้องสอนเลยแทบไม่ต้องบอกว่าให้ทำอะไร แต่ทำแล้วขายไม่ได้ ทำแล้วขายไม่ออก
ครับ
นี่คือปัญหาของเกษตรกร ทำไมคนจึงไม่ทำการเกษตรก็มันขายไม่ออก
อืม
ทำแล้วมันขายไม่ได้ราคา มันขายไม่ออกไปขายกันเองกินในประเทศไทย ก็กินไม่หมดเพราะฉะนั้นการส่งออกเนี่ยขอฝากรัฐบาลว่าการส่งออกเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด
ครับ
ไม่ว่าปลูกอะไรจะปลูกมันสำปะหลังปลูกมะนาวปลูกอะไรก็แต่ จะต้อง ส่งออก ให้ราคาดีที่สุด
ครับ
นะครับอันนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอฝาก คณะปฏิรูปด้วยนะครับว่า อย่ามองนักการเมืองเป็นคนเลว
ครับ
ก็ขอฝากนักการเมืองเอาไว้ด้วยเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีการ ปกครองเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อย
ครับ
เดี๋ยวก็ปฏิรูป เดี๋ยวก็ปฏิวัติ
อืม
เดี๋ยวก็ประชาธิปไตยมีการเลือกตั้ง เราหนีนักการเมืองไม่พ้นเพราะเราจะต้องมีการเลือกตั้ง
อืม ครับ
ตามรถแบบของท่านนายก เดี๋ยวก็ต้องมีการเลือกตั้งเพราะนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีนักการเมือง
ที่เมืองเพชรบุรีนี่เราได้ทำผังเมืองออกมา คิดกันยาวมากหลายปีครับพอถึงเวลาจะประกาศ คอยให้ผู้ว่าคอยเซ็นประกาศนะผู้ว่ายกเลิกเริ่มศูนย์ใหม่
อืม
ก็ดูก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นเรื่องโซนนิ่งนี่ มันดีอะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับปากกาคนคนหนึ่งผมเคยถามในที่ประชุมว่าผู้ว่าคนนั้นมันเป็นใคร
อืม อืม
ดูสิมันเป็นไปได้อย่างนี้
<laughs> ครับ
ที่จริงมันทำไอ้โซนนิ่งนี่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องซึ่งดีนะครับแล้วก็ควรจะสอดคล้องกับภาษีด้วยนะ
อืม
ถ้าเรากำหนดผังเมืองไว้ว่าตรงนี้ ควรเป็นเขตอุตสาหกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไปสร้างโรงงานอุตสาหกรรมก็เสียภาษีน้อยๆหน่อยแต่ภาษี
อืม
แต่ตรงไหนซึ่งเป็นโซนซึ่งเป็นเกษตร
อืม
ถ้าหากว่าไปเอาโรงงานอุตสาหกรรมไปตั้งต้องเก็บภาษีให้แพงให้หนัก
ครับ
มันจะได้หลีกเลี่ยงไปได้สนับสนุนกันไง
อืม
เดี๋ยวนี้โรงงานหลายโรงงานดันไปอยู่ทางท่ายางเลยนี่ผมคัดค้านอยู่ตลอดเวลา
<laughs> เสียดายจริงๆครับเวลาของรายการเรามีเพียงแค่นี้เราไปฟังกระทู้ที่เหลืออยู่ครับขอเรียนเชิญคุณสงครามเสนาโลหิตจากจังหวัดเพชรบุรีเชิญครับ
เรื่องการปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติ ให้ชุมชนจัดการตนเองควรจะทำอย่างไรถึงจะมีประโยชน์แก่ชุมชน ส่วนมากจะได้รับประโยชน์แบบไหนครับ
ครับ โอ้น่าสนใจครับขอเรียนเชิญคุณสุรพลนาคนครครับเป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดเพชรบุรีครับ
โทษครับ
ถึงเวลาหรือยังที่ควรจะให้มีการปฏิรูปด้านสื่อสารมวลชน โดยกำหนดให้มีพระราชบัญญัติวิชาชีพด้านสื่อสารมวลชน กำหนดคุณสมบัติ ของผู้ที่จะมาประกอบวิชาชีพด้านสื่อสารมวลชนแขนงต่างๆ โดยมี กฎหมายวิชาชีพรองรับ แล้วก็กำหนดกรอบจรรยาบรรณวิชาชีพ แล้วก็มีบทลงโทษที่ชัดเจน เพราะว่าคำถามว่าองค์กรสื่อทุกวันนี้สามารถควบคุมกันเองได้จริงหรือ
โอ้เรื่องสื่อก็น่าสนใจครับขอเรียนเชิญคุณสาโรจน์ธีระจารุกุลครับเป็นประชาชนจังหวัดเพชรบุรีเชิญครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนได้อย่างไร
โอ้น่าสนใจครับขอเรียนเชิญคุณเกรียงไกรวรศิริครับเป็นเกษตรกรอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีครับเชิญครับ
อยากทราบว่าอีก10 หรือ 20 ปีข้างหน้าสังคมผู้สูงวัยจะอยู่กันอย่างไรครับ
ในครั้งถัดไปครับรายการสปช.เสียงประชาชนจะสัญจรไปรับฟังประชาชนที่มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตจังหวัดอำนาจเจริญครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญคุณสุทธินันท์ปุณมีครับมีดร.อมรวิทย์นาครทัพสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติขอเรียนเชิญชาวจังหวัดอำนาจเจริญและจังหวัดใกล้เคียงที่สนใจเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยเข้าร่วมรายการได้ในวันศุกร์ที่ 20 มีนาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาตรงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำรองที่นั่งด่วนครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 045 523 134 ในวันและเวลาราชการครับรายการในวันนี้ต้องขอบพระคุณวิทยากรทั้งสองท่านท่านสปช.ที่มารับฟังประชาชนวันนี้รวมทั้งประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงที่มาร่วมรายการในวันนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณอาคารเพชรน้ำหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีที่เอื้อเฟื้อที่พักแก่ทีมงานและมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีด้วย และคุณผู้ชมจะกลับมาพบกับรายการเสียงประชาชนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งจนถึง 4 ทุ่มวันนี้ผมประพจน์ ภู่ทองคำและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ